ศึกเดือดที่สนามบางกล่ำ สิบหก สิงหาคมนี้ ชิงสินสอด หกจุดสอง ขีด แดงดาวล้านดวง เจอกับ ลันดาอินทรีเหล็ก หรือมารวย ศึกนี้ไม่มีถอย ห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้พบกับสายขิมริมรั้ววัวชนอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์วัวชนคู่นี้นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟังวัวหูกลุ่ม วี ไอ พี มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรี สอง ใบแดง รีบแอดมาที่บ้านเขียวได้เลย แอด สามห้าศูนย์ แซด มีแอดด้วยนะคะ หรือกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ มีจำนวนจำกัดนะ มาเริ่มที่ฝั่งของแดงดาวล้านดวงนะคะ ผ่านศึกมาแล้ว สามถึงสี่ ไฟต์ล่าสุดโชว์ฟอร์มเด็ดที่สิงหนคร เป็นสายฝีมือเล่นทางละเอียดไม่เร่งเกม ทิ่มหน้าคม ปลายยอดแม่น ล็อกแขวนเนียน ใส่ปางทุบทอข้างหนัก ข่มคอเหนียว ล็อกซ้ายล็อกขวาได้หมด รอจังหวะสองแล้วสวนเก่ง ทรงชนครบเครื่องและเหนียวแน่นมากค่ะ ส่วนทางฝั่งของลันดาอินทรีเหล็กหรือมารวยนะคะ ชนะไฟต์แรกในบางกล่ำแบบสวยๆ เป็นสายฝีมือทางดี เล่นได้ทั้งหน้าหลัง ทิ่มหน้าคม ปลายยอดเขาดี เหลี่ยมจัด พาหัวพาตัวขึ้นได้ ล็อก แขวน ไปบน ใส่ปาง ข่มคอ ทอข้างหนัก พลิกหัวพลิกตัวไว ช่วยข้างได้ดี เหวี่ยง ทอแรง จนคู่ต่อสู้เสียหลักเลยทีเดียว คู่นี้นะคะ ชนกันมันแน่ แดงดาวมีความเก๋าเกม เหนียว ล็อกดี สวนแม่น ส่วนมารวย สดและจัดจ้าน เหลี่ยมพลิกไว แรง เหวี่ยงหนัก เกมนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะปิดช่องโหว่ได้ก่อน แล้วพี่ๆล่ะคะ คิดว่าใครจะได้ชัยในไฟต์นี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ